ผลว่าคุณน่ะ ขานผลเล่นๆนะ แต่ผลก็จะตอดคุณ ผมมองว่าไม่ควรที่จะนำใครมารู้เรื่องคอรสอนเพราะว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล และมันบังคับเอาไม่ได้ มันรู้ไม่ได้มันเข้าใจไม่ได้ มันคุรุบันขาลั่นวันแล้วก็ตำแหร่ไม่ได้ ทั้งๆที่ผมรู้ว่าคุณก็แค่ อยากมีบทแล้วกดแปด แต่ผมก็ยังจะตอดคุณเห็นไหม หรือคุณอาจจะ อะไรก็ได้ที่คุณต้องการซึ่งผมก็จะไม่ลบดูหยามหมิ่นคุณ นึกออกไหมคะเจือน แต่จงอย่ายัดเยียดคอรสอนให้กับใครเด็ดขาด ตัวผลเองอ่ะก็ไม่คิดที่จะไปยัดเยียดอยู่แล้วก็บอกว่ามันสอนไม่ได้มันรู้ไม่ได้มนุษย์มันรู้ไม่ได้เออมนุษย์มันสอนไม่ได้ ผมก็บอกมัน on off อย่างเดียวมันตะตุ้นเอาอย่างเดียว มันไปได้แค่นั้นเท่านั้น นึกออกไหมเจื้อน ทีนี้เจื้อนจะ กระตุ้นตัวเองได้ในตัวเองด้วยและบอกเขาได้ก็ต่อเมื่อเจื้อน รู้จักคอรสอนของคอรสอนในตัวซะก่อน คือทำได้ก่อนรู้ได้ก่อนเป็นได้ก่อน แล้วจึงจะมีโอกาสที่จะบอกให้คนอื่นรู้ตามเหมือนกับที่คอรสอนกำลังนำเสนอ แต่การนำเสนอนี้นั้นน่ะเจื้อนก็ต้องกระตุ้นตัวเอง ให้ได้กลิ่นอายของการเข้าถึงด้วยนะ จากเข้าจุยไปหาเข้าถึงน่ะ เพราะว่าเจื้อนเนี่ยได้รับการกระตุ้นหรือตะตุ้นมาตามลายเส้น ไม่ใช่อยู่ๆก็ฟลุกเอาหรือว่า เอ่อเดินไปแล้วก็ไปซื้อเอากินเอาอ่ะ นะครับบริคุช นะต้องมีที่มา มีแนวทาง ที่จะสามารถตะตุ้น ตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าสิบเก้าปูเซ็ง และต้องกระตุ้นให้ถึงจุดทศนิยมเลยไปหลังจุดทศนิยมเก้าสิบเก้าปูเซ็งเนี่ยไอ้หลังจุดทศนิยมเนี่ย มันเป็นกลิ่นออยของการเข้าถึง กลิ่นออยนะครับ ยังไม่ถึงนะนึกออกไหมครับปนิคุช มันต้องมีเชื้อมีเนื้อมีเยื่อมีใยเข้ามาไอ้แค่หนึ่งปูเซ็งสองปูเซ็งหรือยี่สิบห้าปูเซ็งห้าสิบปูเซ็งนี่ถือว่าสุดยอดสุดหรูแล้ว โอเคนะเจื้อน เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปทำให้ใคร รู้เรื่องคอรสอน รู้เราจนหมดตัวเราเมื่อไหร่เราจะรู้ทันทีว่าเราจะจัดการกับ การแบ่งปันนี้อย่างไรตรงจุดนี้ให้เป็น เอ่อเรื่องของเจื้อนก่อนแล้วกันเนาะโอเคนะครับบริคุชฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องประดิษฐ์มันต้องตามหานอนโลกใบนี้จะได้น่าอยู่ใช่ไหมคอรสอนบริคุช